เบื่อเขา
ก็เบื่อเบื่อทุกอย่างอะที่อยู่ที่เนี่ย
อยากไปก็ไป อยู่ตรงไหนมันไม่มีความสุขอ่ะเขาก็ไม่รั้งอยู่แล้ว แต่ถ้าไปแล้วมันดีกว่า ถ้าอยากจะเลิกก็ค่อยเลิก
สวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็มาอยู่กับจูนนะคะ ทุกคนคือต้องบอกก่อนเลยนะคะ ต้นคลิปนะคะ ทุกคนอย่าไปตื่นเต้นกันนะคะ วันนี้จูนจะมาแกล้งพี่มินอีกแล้วนะคะ ทุกคนก็คือจูนอะจะบอกว่าจูนอะเบื่อเบื่อเขาหรือว่าแบบเบื่อที่นี่แล้วนะคะ ทุกคนคือจูนอยากกลับบ้านอะไรประมาณนี้นะคะ คือจูนอะต้องบอกเลยว่าจูนอะมาอยู่ที่นี่นะคะ เกือบจะสองปีแล้วนะคะ ทุกคนคือต้องบอกก่อนนะคะว่าไม่เคยเบื่อเลยนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ เอาจริง ๆ แล้ว แต่ว่าจูนจะมาแกล้งพี่มินไงคือจะบอกว่าเบื่ออยากกลับบ้านนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวมารอดูนะคะ ว่าคุณพิพิชานะคะเขาจะรักจูนไหมนะคะ ทุกคนหรือว่าเออไปสิกลับก็กลับไปสิอะไรประมาณนี้ไม่ได้นะคะ ทุกคนร้องไห้แน่ ๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมารอดูนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ คลิปนี้ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จูนด้วยนะคะ ทุกคน
A few moments later.
อะไร
แตงโม
ออกไปนั่งนานไปปอกแตงโมไง
หิวอ่ะ ไม่กินเหรอ
กินก่อนเลย
หมดนะ
อืมเดี๋ยวเขา ค่อยออกไปหาอะไรกินข้างนอกเอา เห็นโทรศัพท์เขาไหม
น่ะ หยิบโทรศัพท์ไปก่อนเลย
เครื่องไหนอะ
เครื่องไหนก็หยิบมาเถอะ หวาน หรือเค็มวะ เขาล้างมือแล้ว
ใครซื้อมาล่ะ
ไม่รู้อยู่ในตู้เย็น
มีอะไรจะคุยด้วยอ่ะ
หึ
เมื่อกี้เขาลองคุยกับแม่เขาแล้วอ่ะ ว่า เขาจะกลับไปอยู่บ้านดีไหม
ทำไมอ่ะ ไปอยู่กับแม่เหรอ
ไม่รู้ เปล่าแม่ก็อยู่กรุงเทพนั่นแหละ กลับบ้านที่นครสวรรค์นะ
มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เปล่า เขาแค่รู้สึก เบื่อเบื่อ
เบื่ออะไรอ่ะ
ก็เหมือนเขาอยู่แบบ ก็คืออยู่แต่บ้านนะนึกออกไหมก็คืออยู่แต่ที่นี่ทำงาน ตื่นมาก็ทำงานอะไรแบบเนี้ยเขารู้สึกเหนื่อยอ่ะเขารู้สึกเบื่อ เขาก็เลยคิดว่าเออเขาจะลองกลับไปอยู่บ้านดีไหมอะไรเงี้ยเออเขาก็เลยลองโทรคุยกับแม่เมื่อกี้เออออกไปข้างนอกมาเขาโทรคุยกับแม่
อยู่แต่บ้านอะไรเธอร้องออกข้างนอกจะบ่อย
ก็ข้างนอกก็อยู่แค่เนี้ยก็ไม่ได้ไปไหนไง
แล้วอยู่บ้านเธอเธอไปไหน
ก็อาจจะได้คุยบ้างกับเพื่อนกับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออยากกลับไปหาเพื่อน
เปล่าเขาแค่รู้สึกเบื่อเบื่อ
อ้าวก็เมื่อกี้พูด
แค่หมายถึงไงแบบเพื่อนข้างบ้านหรือแพลวหรืออะไรแบบเนี้ยที่อยู่ข้างบ้านแบบเอออาจจะ
เออก็คืออยากกลับไปหาเพื่อนใช่ไหม
ก็เปล่าก็คือไม่ได้อยากกลับไปหาเพื่อนคือเขาอะอยากแบบว่า
อ้าวอะไรเนี่ย
เขาไม่รู้ดิเขารู้สึกเบื่อเบื่อนึกออกปะเหมือนเจออะไรเดิมๆซ้ำๆทุกวันแล้วมันรู้สึกเบื่อ
เธอแม่งเป็นคนพูดจากลับกอกเขาเคยถามเธอหลายรอบเลยว่าอยู่กับเขาเธอเบื่อไหมเธอบอกบอกว่าไม่เบื่ออยู่บ้านเธอน่าเบื่อกว่านี้อีกเธอพูดกับเขามาเป็นร้อยรอบแล้วแบบเนี้ยแล้วอะไรอะไรเป็นอะไรอีก
ก็ไม่ได้เป็นอะไรไงนั่นมันตอนนั้นไงแต่ตอนเนี้ยเขารู้สึกว่าเขาเบื่อไง
ก็คือเปลี่ยนไป
ก็ไม่ได้เปลี่ยนไปแค่ความรู้สึกมันขึ้นมาเฉยๆว่า เออเขาเขาตื่นมาเขาก็เจออะไรเดิมๆซ้ำๆอะไรประมาณเนี้ย
แฟนเดิมๆได้ปะล่ะแฟนเดิมๆได้ปะล่ะ
เขา ก็เปล่า
แล้วมันหมายความว่าอะไรตื่นมาเจออะไรซ้ำๆตื่นมาก็เจอแต่คนเดิมๆเจอเขาเดิมๆ
ก็เขาเบื่อไง
แบบเนี้ย อืมก็เบื่อเขา
เขาเลยคิดว่าเขากลับไปอยู่บ้านดีไหม
กลับเลยกลับเลย เอาเลยอยากกลับก็กลับเลยอยู่ตรงไหนมันมีความสุขก็กลับไปเลย
อืมเขาก็คิด
ไม่รั้งนะแล้วก็ไม่ขอให้กลับมาด้วยแล้วถ้าเกิดว่าจะออกไปแล้วจะกลับมาอีกอะคิดให้มันดีด้วย
ก็ไม่ได้เลิกกันนะแต่แค่กลับไปอยู่บ้านเฉย
ก็ไม่ได้เลิกกันก็กลับไปอยู่บ้านไงก็คือขนของกลับไปใช่ไหมล่ะ
ๆไม่ได้ว่าขนของแต่แบบอาจจะลองเอาเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรเงี้ยไปสัก อาทิตย์หนึ่งหรือไปสักเดือนหนึ่งอะไรแบบนี้ไง
ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่
ก็ลองดูก็ลองไปไงก็เลยคิดว่าเออจะเป็นยังไงก็เลยลองคุยกับเธอก่อนว่าเธอจะเอายังไง
เขาไม่เอายังไงเขาแล้วแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ตรงไหนมันมีความสุขก็อยู่ เขาไม่ได้เลิกกันก็ไม่ได้ว่าอะไรอันนี้ก็จริงจังเหมือนกัน
อืมเดี๋ยวเขาลอง
จะไปวันไหนอะไรยังไงก็บอก
เดี๋ยวเขาลองโทรไปคุยกับแพลวดูก่อน
คือจะไปอยู่กับแพลว
เอ้าก็บ้านเขาก็อยู่ข้างบ้านแพลว
แล้ว บ้านเธออยู่บ้านแพลวแล้วทำไมต้องขออนุญาตแพลวก่อนอ่ะ
เขาจะโทรไปคุยกับแพลวว่าจะมารับได้ไหม
เดี๋ยวเขาไปส่งเดี๋ยวเขาไปส่ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาโทรคุยกับแพลวก่อนเนี่ยเดี๋ยวเขาลองโทรคุยกับมันก่อนถ้าไม่ยังไงพรุ่งนี้ก็อาจจะไปเลย
แล้วแต่
ไปถ่ายทอด ทุกคนคะคือตอนนี้จูนออกมาข้างนอกนะแล้วจูนบอกว่าจูนจะโทรหาแพลวใช่ไหมแต่ว่าจูนไม่ได้โทรนี่ค่ะทุกคน จูนจะเอากระเป๋าเสื้อผ้านะคะแล้วก็เดินเข้าไปในห้องนะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวมารอดูนะว่าพี่มินจะล้างจูนไหมนะคะเพราะว่าจูนเอาตุ๊กตานะคะยัดไว้ในกระเป๋านะคะเดี๋ยวลองว่าเป็นเสื้อผ้านะคะทุกคน โอเคไปไปเดี๋ยวรอสักพักนึงก่อนแล้วค่อยเดินเข้าไป เขาคุยแล้ว เขาก็เลยออกไปเก็บเสื้อผ้าเลย ไปเลือกเอาตัวที่คิดว่าจะใส่ได้ เสื้อผ้าที่บ้านก็คงมีอยู่บ้างแหละ ก็ไม่รู้ว่าจะไปอยู่กี่วันอาทิตย์หนึ่งหรือว่าเดือนหนึ่ง สรุปก็คือเธอก็ให้เขาไปใช่ไหม ก็ไม่มีอะไรใช่ไหม งานก็ยังไม่ต้องทำ ก็พักไปเลย
เป็นอะไร
เขาก็บอกแล้วว่าเขาเบื่อ เขาก็แค่เบื่อ เขาอยากอยู่ที่อื่นบ้าง
เบื่อบ้าน
อืม
บ้านเนี้ย
อืม ก็เบื่อ เบื่อทุกอย่างอะที่อยู่ที่เนี่ย
เบื่อเขา
เขาไม่อยากพูดคำนั้นไงมิน
ไม่อยากพูดก็ไม่ต้องพูดก็รู้แล้ว
เธอจะยังไงเธอจะยังไง เธอจะให้เขาให้แพลวมารับหรือว่าเธอจะไปส่งเขา
ก็อยากกลับยังไงอะอยากให้ไปส่งหรือว่าจะให้แพรมารับอะ
เธอจะให้เขาไปไหม เขาถามแค่นี้แหละ
เธออยากไปเธอก็ไปจูนเธอโตแล้วเธอมีสมองแล้วคิดเองได้อะไรได้เขาไม่ตัดสินอะไรทั้งนั้นอยากไปก็ไปอยู่ตรงไหนมันไม่มีความสุขอะเขาก็ไม่รั้งอยู่แล้วก็ไม่ได้เลิกไม่ใช่เหรอก็แค่จะไปบ้าน
ไม่ได้เลิก อืม
แต่ถ้าไปแล้วมันดีกว่าถ้าอยากจะเลิกก็ค่อยเลิกถ้าอยากจะเลิกก็ค่อยเลิก
ก็คือลองไปอยู่ไง
ก็ไปดิอยากไปก็ไป
เออ จะไม่ล้างเขาหน่อยเหรอ จะไม่ล้างเขาหน่อยเหรอ ฮะ
ล้างทำไมอะ
ล้างเขาหน่อยก็ได้
เขาเอ๊ะต้องล้างเหรอเนี่ย
เขาเก่ง
แกล้งอะไร
เขาทำคลิปเนี่ย เอ้า ล้างหน่อยสิ <laughs> ล้างหน่อย เอ้า ห้าสี่สามสอง action เธอจะให้เขาไปไหม
จะไปก็ไป
ล้างหน่อย
อยากกลับเมื่อไหร่ก็กลับมา
มิน
อะไร
แฟนนะเนี่ย แฟนสุดที่รักเลยนะเนี่ย
ถ้าสุดที่รักมีสมองถ้าที่รักฉลาดที่รักจะเลือกไม่ไปเข้าใจไหม
โอ้ยชีวิตทำคลิปอหย่างเนาะไม่เคยสำเร็จกับเขาสักอย่าง ทุกคนสรุปนะคะ ถ้าจูนจะไปนะคะ คือเขาไม่ล้างนะคะ ทุกคน แล้วอะไรอะไรอะไร <laughs> อะไร
อ๋อ
เธอจะมาเล่นกับ
ใส่ได้เหรอนะตัวนั้นอะใส่ยังไง
เสื้อผ้า
โอ้กลัวไม่มีผ้าห่มที่บ้านไม่มีผ้าห่มเออ
มันคือว่าคุณหนูว่า
เออ
อันนี้ ทุกคนอันนี้มัน
กางเกงในสองตัว
โอ้ยมันไม่ได้ใช้ <laughs> ยังไม่เสร็จ ยังไม่ได้ใช้โอเคนะคะ ทุกคนคลิปนี้นะคะ ก็คือพี่มินไม่ล้างจูนนะคะ ทุกคนก็คือว่าเอาจริงๆอะถ้าเป็นเรื่องจริงนะคะ ก็ไม่สมควรมาล้างกันหรอกนะคะ ทุกคนถ้ารู้สึกยังไงอันนี้คือเขาแกล้งนะเขาไม่ได้จะไปนะอันเนี้ย คือเขาแกล้งเฉยๆ
อ้าว อุตส่าห์เตรียมดีใจแล้วเนี่ย
ไอ้บ้าโอเคไม่ทำแล้วทุกคนคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์นะคะ ถ้าใครชอบใจนะคะ ก็กดแชร์นะคะ ทุกคนหรือว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะ ทุกคน <laughs> แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมินจูนนะคะ ทุกคนไปแหละเราเราไม่ไปนะคะ จากบ้านนี้เราเอาของไปเก็บก่อนนะคะ ทุกคนเราไม่ไปนะคะ จากบ้านนี้อยู่เราจะอยู่นะคะ ทุกคน